มาดูเรื่องราคาน้ำมันกันบ้างนะครับกลุ่มคนขับรถบรรทุกนั้นพอใจระดับหนึ่งครับที่ราคาน้ำมันดีเซลวันนี้ปรับลดลง2บาทต่อลิตรแต่ก็ยังคาใจอยู่ว่าลดภาษีมา3บาทน้ำมันเนี่ยลดหน้าปั๊มไป2บาทอีก1บาทที่บอกว่าจะเอาไปให้กองทุนน้ำมันนั้นจะบริหารจัดการกันอย่างไรครับ กรณีรัฐบาลปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลง3บาทต่อลิตรโดยกระทรวงพลังงานได้นำไปปรับลดราคาขายปลีกดีเซล2บาทนะครับแล้วอีก1บาทเนี่ยนำไปเสริมสภาพคล่องกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยยอมรับว่าพอใจระดับหนึ่งที่ราคาดีเซลลดลงมาเหลือ27บาท94สตางค์ต่อลิตร แต่ยังติดใจว่าภาษี1บาทที่จะนำไปใช้ดูแลราคาดีเซลไม่ให้เกิน30บาทต่อลิตรจากเดิมที่เข้าใจว่าจะสิ้นสุด31มีนาคมนี้มันจะเป็นอย่างไร และราคาที่ลดลงแล้วจะปรับขึ้นอีกหรือไม่ ดังนั้นใน 1-2 วันนี้ทางสหพันธ์จะหารือภาพรวมเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการกันอีกครั้ง คาดว่าวันจันทร์หน้าจะมีความชัดเจน ด้านนายวิศักดิ์วัฒนทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอกว่าภาษีดีเซลที่ลดจากเดิมเนี่ยจัดเก็บ5บาท99สตางค์ต่อลิตรเกือบ6บาทนะครับลดลงมาเหลือ3บาท20สตางค์ต่อลิตรที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจึงอนุมัติให้ลดค่าน้ำมันดีเซลให้ประชาชนทันทีลิตรละ2บาท และอีกส่วนหนึ่งก็คือ1บาทจะนำมาใช้ดูแลสภาพคล่องกองทุนที่ติดลบแล้วกว่า 18,000 ล้านบาทนะครับเพราะว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างยาวนานต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ขณะที่นายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตเชื่อว่าการลดภาษีน้ำมันดีเซลเป็นเวลา3เดือนน่าจะเพียงพอไม่ต้องขยายเวลาเพิ่มเพราะระหว่างนี้กองทุนน้ำมันจะเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องบัญชีเพื่อให้สามารถกู้เงินเสริมสภาพคล่องจำนวน 30,000 ล้านบาทในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งจะทำให้มีเงินมาอุดหนุนราคาพลังงานได้อย่างเพียงพอ พร้อมยอมรับว่าผลกระทบจากการลดภาษีนี้จะทำให้รายได้หายไป 17,000 ล้านบาทครับ